สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องบุ้งนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนศศิภานะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูราคาบอนสีที่เป็นบอนสีใบไผ่เนาะบุ้งเนาะ
ค่ะ วันนี้มีใบไผ่ตู้หนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าบอนใบไผ่นะคะ มีอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละตัวเลยค่ะ เอาฝั่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ
โอเคค่ะ
อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะมีอยู่สองกระถางนะคะบุ้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตู้นี้จะขออนุญาตขายราคาเดียวกันหมดเลย
อ่าโอ้โห ให้ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะทุกๆรายการเลย่นะคะ
ใช
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ราคาตู้นี้นะคะต้นกระถางละ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรี
อ่า กระถางละสองร้อยห้าสิบแต่ส่งฟรีนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ เริ่มที่รายการแรกนะคะ ไม่แน่ใจว่ากบ
กระบี่นายร้อย
เอาอ่ากระบี่ในร้อยแหละนะคะ มีสองกระถางเนาะบุ้งเนาะอ่าสองร้อยห้าสิบ
หนูคิดว่าใช่ ใช่ค่ะกระถางไหนก็ได้
นะคะส่งฟรี ส่งฟรีทุกกระถางเลยนะคะ ทุกรายการ อันนี้คือจะเป็นตู้ใบไผ่ก่อนนะคะ
ค่ะ
ตัวต่อมาคืออะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ
อ่าลูกไม้นะคะ
สีสวยนะคะ
อ่าตัวนี้นะคะ
ด่าง ด่างด้วย
ค่ะ
แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้มี มีหน่อด้วยนะคะ
อืม
ด่างค่ะ
อ่านี้นะคะอ่าไล่ต่อมาเลย
ค่ะ แล้ว สี่กระถางนี้จะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ
นี่นะคะสี่กระถางนี้คือหลวงพ่อพูนค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
สีชมพู
ชมพูนะคะ
แล้วก็ต้นอื่นๆนี่จะเป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ
นี่นะคะ อยากได้กระถางไหนนะคะ ก็ capture หน้าจอนะคะ ทักหาไลน์เบอร์โทรที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใบไผ่
ลูกไม้เนาะอันนู้นก็ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนู้นก็ลูกไม้เช่นกันนะคะ ลูกไม้ใบไผ่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทุกกระถางนะคะ สามารถที่จะติดต่อไลน์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเพจก็ได้เนาะบุ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่ากระดูกดำ
อ่า ลูกไม้กระดูกดำนะคะ
ค่ะ
ตัวต้นนี้นี่คือหน่อเต็มเลยนะคะ เนี่ย
ใช่ อันนี้กระดูกแดง
กระดูกแดง
เนี่ย
ไม้เมล็ด
ใช่ค่ะไม้เมล็ด
ไม้เมล็ดก็จะมีความแบบว่าแตกกอไวตั้งแต่เด็กกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้หลวงพ่อพูน
นี่หลวงพ่อพูน อันนี้ก็หลวงพ่อพูนเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
ก็ถ้าระบุชื่อมาเลยก็จะเลือกสวยๆให้
จะจะมีอย่างเงี้ยค่ะนี่
นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะ หลวงพ่อพูนนะคะ สวยมาก
ใช่ ค่ะ กระถางหกนะคะ
มีความชมพูมากเลย อันนั้นอะที่บุ้งที่บุ้งจับอะมันมันต้นใหญ่ดี นั่นแหละ ต้นใหญ่มาก
ค่ะ ตัวนี้จะมีสอง สองต้น
สองต้นใช่ไหม
มีหน่อด้วย
อืม
อันนี้ก็สวย
อันนี้ก็ใบเล็กดี
ค่ะอันนั้นไผ่ไผ่เล็ก
ใบเล็กๆเรียวๆ ไผ่เล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็สวย
สวย อันนั้นหลวงพ่อพูน
นี่ค่ะ นี่ แล้วชมพูอันนี้ล่ะคะ
อันนั้นเป็นลูกไม้ค่ะ
อันนี้ลูกไม้นะคะ
ก็สวยเหมือนกันแต่กระดูกเขียวๆหน่อย
อืม นี่เป็นตู้ใบไผ่ก่อนนะคะ
ใบไผ่กำลังมาเลยนะคะ
เอ่อ ใบไผ่จะค่อนข้างเลี้ยงเป็นไงคะ
เลี้ยงยากค่ะ
เลี้ยงยากโตช้าไหม
โตช้า จะหลายคนที่เอาไปเลี้ยงก็จะแบบไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลง
อืม
ใช่
นี่นะคะสำหรับสายที่แบบว่ายังไม่มีใบไผ่นะคะ โปรนี้นี่คือราคาดีมากนะคะ แล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
มีทั้งมีชื่อและไม่มีชื่อนะคะ ยังไงก็ทักกันได้เลยนะคะสำหรับราคาใบไผ่นะคะ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีทุกกระถางนะคะสำหรับตู้นี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ตู้นี้จะมี อ่า เป็นบอนกาบแล้วก็ลูกไม้เหลือง
อ่ามาดูกันนะคะ ตู้นี้เป็นราคาบอนกาบแล้วก็ลูกไม้เหลืองของบอนสีบ้านสวนศศิภานะคะ
ค่ะ
อ่ามาเริ่มรายการแรกเลยน้องบุ้ง อันนี้
ตัวนี้เป็นลูกไม้ชมพู เอ่ย กาบชมพูนะคะ
ลูกไม้กาบชมพูนะคะ
ใช่ค่ะอยู่ในกระถางห้านิ้ว
นี่ค่ะ กระถางไซส์ห้านิ้วนะคะ ลองดูกันค่ะท่านผู้ชม นี่
ค่ะ บอนกาบ
ราคา
บอนกาบมีทั้งหมด เอ่อ แปด เก้า สิบ สิบกระถาง
ค่ะ
เฉพาะบอนกาบนะคะ ตัวนี้จะให้อยู่ที่ราคากระถางละร้อยส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยนะคะนี่ค่ะกระถางละหนึ่งร้อยส่งฟรีค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ต่อมาเลยค่ะบุ้ง
ตัวนี้จะเป็นรัตนโกฏนะคะ
รัตนโกฏ
ใช่
นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็
ตัวนี้ก็
อันนี้
รัตนโกฏเช่นกัน
อ๋อ อันนี้คือกัดสีแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้นะคะ
ใบเขาจะเป็นห่อๆขึ้นอย่างเงี้ย
ห่อตั้งขึ้น
ใช่ค่ะ
ใบห่อตั้งขึ้นนะคะ ใบยาวห่อตั้งขึ้น ราคาเท่าไหร่คะ รัตนโกฏ
หนึ่งร้อยส่งฟรีค่ะ
หนึ่งร้อยส่งฟรี อันนี้ตู้หนึ่งร้อยส่งฟรีไหมคะเนี่ย ทั้งตู้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ให้ทั้งตู้เลยนะ หนึ่งร้อยส่งฟรี
ทั้งตู้เลยค่ะ
โอ้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้จะเป็นพิกุลทอง
พิกุลทองนะคะ
ตอนนี้มีเหลือว่างแค่กระถางเดียว
กระถางเดียวนะคะ อ่า รีบโทรมานะคะ
ค่ะ
ใครยังไม่มีพิกุลทองนะคะ
ตอนนั้นจะเป็นทับทิมบูรพา
นี่ค่ะ ทับทิมบูรพาค่ะ
ค่ะ สีแดงนั่นแหละค่ะ
อ๋อ สีแดงนะคะ
ค่ะ
สีแดงทับทิมบูรพานะคะนี่ค่ะ
มีสามกระถาง
นี่ค่ะ ก้านจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล อันนี้จะเป็น
ค่ะ นี่เป็นลูกไม้ค่ะสีออกเหลืองๆนะคะ
อะไรคะ ลูกไม้ทำ อ๋อลูกไม้เหลืองนะคะ ร้อยเดียวเหมือนกันส่งฟรีนะค่ะ
ใช ค่ะ ตอนนี้จะเป็นนิยมไทยค่ะ
นิยมไทยนะคะ
ใช่ค่ะ จะ
นิยมไทยกับไทยนิยมต่างกันไหม
กระ ต่างค่ะ
อ่านี่
ตัวนี้จะกระดูกชัด กระดูกเขียวชัด
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
หูเกย ใบยาว อ๋อ อันนี้นะคะ
ค่ะ
นิยมไทย
แล้วก็ทางนี้จะเป็นลูกไม้เหลืองค่ะ
ลูกไม้สีเหลืองค่ะ ท่านผู้ชมดูนะคะ
ใช่ อันนี้ก็คือจะเหลืองเลยนะคะ
นี่ ลูกไม้เหลืองนะคะ หนึ่งร้อยบาทส่งฟรีเช่นกันค่ะ
เช่นกันค่ะ
นี่นะคะ ลูกไม้เหลืองค่ะ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกไม้เมล็ด
ลูกไม้เมล็ดนะคะ
จะมาเป็นกออย่างเงี้ยแหละค่ะ คือลูกไม้เขาจะเขาจะแตกเร็ว
แน่นๆ แตก แตกกอไวนะคะ
ใช่
แล้วก็สีชมพูอันนี้ค่ะ
อันนี้คือดาวพระศุกร์
อันนี้ดาวพระศุกร์นะคะ ชมพู แล้วก็อันนี้
ค่ะ อันนั้นคือคุ้มทรัพย์
คุ้มทรัพย์นะคะ
อันนั้นกาบฉัตรชบา
กาบฉัตรชบาค่ะ
ค่ะ อันนั้นเจ้าหญิง
อันนี้เป็นเจ้าหญิง
ค่ะ
นะคะ นี
แล้วก็จะมีด้านนี้จะเป็นเอ่อ
่ ท้าวสุรนาร
ไทยอยู่โคราชท้าวสุรนารีค่ะ
ี นะคะ ท้าวสุรนารีนะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นกันค่ะมีสองกระถางเนาะ
ใช่ เป็นบอนที่ไซส์จะไม่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ค่ะ
ใช่เป็นบอนไซส์เล็ก
ค่ะอันนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยนะคะ
ค่ะ
นี่แล้วก็
อันนี้เป็นดุสิต
ดุสิตนะคะ
ดุสิตธานี ตัวนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแผง
อืมก็จะกลายเป็นอะไรนะชมพู
อ่า ตัวนั้นจะเป็นแดงล้วนใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะเป็นขาวล้วน
อ่า ขาวล้วนอ๋อ
แดงล้วนจะเป็นทิพวารี
ค่ะ
แต่ขาวล้วนนี่ยัง
ยังไม่ได้ชื่อใช่ไหมคะโอเคหนึ่งร้อยบาทนะคะส่งฟรีค่ะตู้นี้
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยส่งฟรีค่ะ
ค่ะ
โปรดีๆเลยค่ะ
ค่ะโทรหาน้องบุ้งได้เลยค่ะ โปรโมชั่นตู้นี้น้องบุ้งปล่อยราคาเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
อันนี้
จะเป็นประเภทไหนอะอันนี้มีมีบอนด่างอ่ะประเภทบอนด่างค่ะ ประเภทบอนด่างนะคะบอนด่างบอนป้ายนะคะ
ค่ะ เอา เอาร้อยแปดสิบส่งฟรี
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะคะตัวนี้นะคะ
ทั้งตู้นี่แหละ
ทั้งตู้เลยเหรอ
ทั้งตู้นี่แหละค่ะ
โอ้โหมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นกันที่อสงไขย
อสงไขย
<laughs> อสงไขยนะคะหนึ่งร้อย
กระถางห้านิ้วเลยค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ส่งฟรีด้วยนะคะนี่นะคะบอนด่างบอนป้ายนะคะตู้นี้เริ่มที่อสงไขยนะคะ เอฟ กันได้เลยนะคะ อ่ะตัวต่อมาเลยค่ะน้องบุ้ง
ตัวมาเป็นอาจารย์คง
อาจารย์คงจะเป็นใบกลมๆนะคะนี่นะคะ
ใบชมพู
ป้ายชมพูใบกลมๆนะคะนี่นะคะแบบนี้เลย นี่อาจารย์คงนะคะ ตับขุนช้างขุนแผนเนาะ
ค่ะ
นี่ต่อมาจะเป็น
อันนี้
เทวาสุวรรณนะคะ ตัวนี้คือเทวาสุวรรณนะคะเป็นบอนด่าง นะคะมีสองต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะร้อยแปดสิบนะคะโทรให้ไวเลยนะคะ
อันนี้เป็นพรเจ้าสัว
พรเจ้าสัวค่ะ
ตัวนี้จะเป็นหน้าชมพูอ่อนๆ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหนวดมังกรค่ะ
หนวดมังกร
นี่นี่นี่หนวดมังกร
นี่นะคะหนวดมังกรนะคะร้อยแปดสิบบาทค่ะ ตู้นี้โปรร้อยแปดสิบนะคะอ่ะว่าเลยว่าเลยเดี๋ยวพี่
แล้วก็ จะมี อะไรนะ สาวนครชัยศรี
นี่นะคะไหนคะ
ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะสาวนครชัยศรีค่ะนี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ศิลานักปราชญ์ ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้ต้นนี้ศิลานักปราชญ์นะคะ
อันนี้สุดรัก
อันนี้สุดรักค่ะ
อันนี้ก็สาวนครชัยศรีนะ
สาวนครชัยศรีนะคะ
ตัวนี้สวยมากเลยอะ
ตัวนี้สวยมากเลย
นี่ครับสาวนครชัยศรี
ค่ะ
อันนี้เศรษฐีหมื่นเศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน
องค์หญิงน้อย
นี่องค์หญิงน้อยนะคะ
สีแดงเข้มเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นบอนด่างเหมือนกันนะคะ แต่
ค่ะ
ด่างไม่เยอะ
ด่างไม่ได้เยอะเนาะ
เทพสายรุ้ง
นี่เทพ เทพสายรุ้งนะคะ
อันนี้ปราสาททองผ่าแผงเป็นใบห่อ
ค่ะ ปราสาททองแผง นี่นะคะ แผงเป็นใบหอก อ๋อ
นางรากสด กระถางหก
นางรากสดกระถางหกนะคะ
อันนี้รัตนรุ่งเรืองค่ะ
นี่รัตนรุ่งเรืองนะคะ ฝั่งนี้
แต่จะเป็นด่างแปลกๆนะคะ <chuckles> เนี่ย
อืม
มันด่างแบบชมพูแดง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 
ค่ะ ค่ะ ไม้ด่างไม้แผงนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นี่ เหลือต้นเดียวเลย ราคาดีมากค่ะปักษาพนาวัน
ค่ะ ปักษาพนาวันนะคะ นี่นะคะ
ปกติจะไม่ใช่ราคานี้นะคะ
โอ้ แต่ว่าอยู่ตู้นี้ก็เลยจัดราคาเท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วมีกระถางเดียวนะคะ ตัวนี้
ค่ะ
ต้องรีบโทรหน่อย <chuckles>
ค่ะ ปักษาพนาวันนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพรหมพิมานใช่ไหมคะ ยังไม่ได้หยิบให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่ค่ะ นี่ผมพิมาน
มีพรหมพิมานด้วย อันนี้คือป้ายดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้หน่อนะคะ
นี่นะคะ ไม้หน่อนะ นี่ สวยๆเลย
ก็จะประมาณนี้ละค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ชอบรายการไหนจัดเลย จัดเลย อันนี้นี่คือก็สวย นี่นะคะ
อันนี้แยกหน่อมา
แยกหน่อมานะคะ เป็นชื่อ เอ่อ อะไรเอ่ย
อันนั้นจะเป็น
คือบะมี
ปราสาททองผ่าแผงค่ะ
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นปราสาททองผ่าแผงนะคะ
ใช่เป็นใบหอก
อ๋อ โอเค ค่ะ ตัวนี้เพิ่งแยกมาใช่ไหมคะ ที่กำลังมาโอเค
ใช่ค่ะตรงนี้ยังยังไม่
อันนั้นอับสรไหมคะ อับสรสวรรค์เนาะ
อับสรค่ะ ค่ะ
อับสรสวรรค์มีนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ข้างในอีกสองต้น
แล้วก็ อันนั้นจะเป็นนางรากสด
นางรักโสด สองต้นนี้คืออะไรคะ เล็กๆเนี่ย
อันนี้เป็นลูกไม้อะค่ะ
อ๋อ ลูกไม้
ลูกไม้ด่าง
โอเค นี่ในส่วนของบอนด่างนะคะ ตู้นี้ร้อยแปดสิบทั้งตู้เลยนะคะ สนใจกระถางไหน ติดต่อเบอร์โทรที่ให้ไว้บนหน้าจอได้เลยนะคะ
วันนี้พามาดูบอนสีจัดโปรนะคะเป็น
จ้า
ไซส์กระถางสี่นิ้วเป็นไม้มีชื่อค่ะ
นี่
แล้วก็วันนี้จะเป็นกระถางละห้าสิบบาท สามกระถางส่งฟรีนะคะ
กระถางละห้าสิบ สามกระถางวันนี้น้องบุ้งให้ส่งฟรีนะคะ โปรต้น
ค่ะ
ตัวตู้นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่รายชื่อให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่ามีชื่ออะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
อ่า มาดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่ต้นนี้เลยนะคะ
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่า
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะคะ บอนสีตับจังหวัดใบกลมนะคะ ตัวนี้เลย
ค่ะใบค่อนข้างหนานิดนึง
ใบข้าวหนาเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะถ้า
ค่ะ ตู้นี้จะเป็นห้าสิบบาททั้งหมดเลย
โอเค ถ้าเกิดว่าเขาเอากระถางเดียวเนี่ย เราคิดค่าส่งยังไงดีคะ
ก็เริ่มต้นกระถางกระถางเดียวก็
ค่าส่งสี่สิบบาทไหมคะ
สี่สิบได้ค่ะ
สี่สิบบาทกระถางต่อไปก็ยี่สิบ แต่ถ้าสามกระถางอะส่งฟรีไปเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่ อ่ะ โอเค มี มีกาฬสินธุ์นะคะ รายการแรกค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเท้าลำไพแผงนะคะ
อ่า เท้าลำไพแผงนะคะ
ค่ะ
นี่เท้าลำไพแผง
จะเป็นแดงแดงล้วน
แดงล้วนนะคะ
อันนี้จะเป็นดาราลายค่ะ
นี่ค่ะ ดาราลายนะคะ ดาราลาย
ค่ะ ไม้ฟอร์มสวย
ค่ะ นี่ค่ะ สามกระถางส่งฟรีนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะค่อยๆพาชมนะคะ เพราะว่าเป็นไม้มีชื่อเนาะ อ่า มาดูกันเลย อ่า ตรงนี้เป็นบอนกาบนะคะ
ฉัตรชบาค่ะ
ฉัตรชบานะคะ นี่ค่ะ ฉัตรชบา
อันนี้เป็นเดือนเมษา
นี่ค่ะ เดือนเมษานะคะ
ใบกลมนะคะ
ใบกลมค่ะ
อันนี้เป็นทรัพย์เศรษฐีค่ะ
ทรัพย์เศรษฐีนะคะ นี่ ห้าสิบบาทค่ะ สามกระถางส่งฟรีนะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นม่วงมงคลค่ะ
นี่นะคะ ม่วงมงคลค่ะ
นี่ตัวนี้สวย
อันนี้อะไรเอ่ย
สองแปดห้า
สองแปดห้า ชื่อเขาอะเหรอ
ใช่ค่ะ
มันเป็นบอนใหม่เหรอ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเหรอคะ อ๋อ
สองแปดห้าไม่ค่อยมีคนรู้จัก
สองแปดห้า ค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้
ยักษ์
อ่า ทศกัณฐ์ไหม
ใช่ค่ะ
ทศกัณฐ์นะคะ
สีกำลังมานะคะ
อ่า เริ่มกัดสีแล้วนะคะ ทศกัณฐ์ค่ะ
เอ่อ อันนี้เป็นพันวังค่ะ
นี่ พระยาพันวังนะคะท่านผู้ชมอันนี้
ใช่ค่ะ
พระยาพันวัง นี่
อันนี้พันเรือง
พันเรือง พันเรือง
สีจะแดงเข้มๆนะคะ
ค่ะ แดงเข้มเลยค่ะ
อันนี้มนต์สวรรค์
มาดูมนต์สวรรค์กันนะคะ ตอนเล็กๆนี่นะคะ
พริกเกลือเหรอคะ
พริกเกลือไหม
พริกเกลือ
พริกเกลือเนาะ
พื้นเขียว
อ่า พื้นเขียวสะดือแดงนะคะ พริกกระเกลือนะคะ อันนี้ค่ะ
ค่ะ
พริกกระเกลือค่ะ
อันนี้เป็นบับเบิ้ล
บับเบิ้ลนะคะ red bubble
ค่ะ
นี่นะคะ red bubble red bubble มาดูนางฟ้ากัน
อันนี้ก็ แดงสวย นางฟ้า
นี่นางฟ้า มันสีนางฟ้า
อันนี้เป็นเจ้าปอแก้วแผงนะคะ
นี่ค่ะ เจ้าปอแก้วแผงนะนี่นะคะ
ค่ะ อันนี้ดาวเพียง ดาวเพียงดิน
ดาวเพียงดินนะคะตัวนี้ค่ะ
อันนี้บอนโบราณนะคะ
ค่ะ นี่ ดาวเพียงดินนะคะ
ตัวนี้เป็นเพชรราชา
เพชรราชา
ผ่าจากแม่ด่างนะคะ เพชรราชานี่มันไม่ได้เขียวเสมอไป
อืม
เพราะว่าบางทีมันวนด่างกลับมา
อืมค่ะเพชรราชา
ก็มีค่ะ อันนี้ราตรีประดับดาว
อันนี้จะเป็น ราตรีประดับดาวนะคะ
ก้านแดง ก้านชมพู
นี่นะคะ
ค่ะ
อืม ก้านแดง ก้านแดง
สีบุรีรัมย์ค่ะ
สีใช่ไหมอู้สี สีบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ
นี่
แล้วก็อันนี้เทวกรรม
เทวกรรมนะคะ
หลังรัก
เทวกรรมอลังลักษณ์นะคะ ตับสะพานนะคะ
ค่ะ
นี่
ด่างนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก
อันนี้ใบกลมๆสีชมพูชมพูอะไรคะเนี่ย
็
เนี่ย
อัน เนี่ยค่ะ
อันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นม่วงเนาะ ม่วงมงคล
มงคลค่ะ อันนี้
แล้วก็
ฤาษีโคบุตร
อันนี้ฤาษีโคบุตรนะ ชมพูแบบนี้
ค่ะ
นี่ฤาษีโคบุตรค่ะ นี่
ฤาษีโคบุตร อืม
อืม
แล้วก็มีตัวไหนอีก
ตัวไหนอีกอ่ะลองดูนะคะ เดี๋ยวให้น้องบุ้งหยิบให้ดูนะคะ ถ้าเป็นรายชื่อเราต้องค่อยๆดูเนาะ
ค่ะ
นี่ นี่ค่ะ
ตัวนี้รัศมีฟ้าค่ะ
รัศมีฟ้า โอ้ สีเข้มนะ
ค่ะ
สวยเลยนะคะ
เม็ดชมพู
นี่ค่ะ
ตัวนี้สองฝั่งโขงค่ะ
นี่ สองฝั่งโขงนะคะ นี่เลย
หน้าชมพู ตัวนี้จะเป็นดาริกานะคะ
นี่ค่ะ ดาลิกานะคะ
นี่ค่ะ
สวยๆเลยค่ะ นี่
ติดด่างนิดนึง
อ่า
อันนี้ราคาเบา
ค่ะ ติดนิดติดหน่อยนะคะ ถ้ามีเชื้อไปเวลาเขาวนรอบเดี๋ยวเขาก็ด่างเพิ่มเอง
ๆใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็นหยาดเพชรนะคะ
หยาดเพชรนะคะ
ใครชอบสีขาว
นะ
สวยนะคะ
นี่ค่ะ ของพี่ป้อมเพิ่งฟื้น
อืม
ใช่ ฟื้นมาก็แตกกอเลยจ้า พอเวลาเขาพักหัวไปแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
กลับมาอีกทีก็สวย นี่ค่ะ
อันนี้เป็นสุโขทัยสุโขทัยสอง
สุโขทัยนะคะ นี่ค่ะ สุโขทัยสองค่ะ
นี่ค่ะ จะเริ่มออกสีชมพู
ค่ะ เหมือนนางกิรินีเลยอ่ะ ตรงนั้นน่ะใช่ไหม ขวามือคุณอ่ะ
อันไหนคะ
ขวามือคุณอ่ะ ชมพู
เนี่ยค่ะ
ใบยาวใช่ไหม หรือไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ อันนี้จะเป็น เอ่อ สี
สีบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ใช่ค่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยคืออะไร อันเนี้ยนี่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 อันนั้นคืออะไร
สีบุรีรัมย์
สีบุรีรัมย์ โอเค สีบุรีรัมย์ก็มีนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
นางสุชาดา
อ่า นางสุชาดานะคะ อยู่ใน list รายการโปรโมชั่น สามกระถางส่งฟรีนะคะ
ค่ะ
ถ้าซื้อกระถางเดียวก็กระถางละห้าสิบค่ะ ค่าส่งต่างหาก ถ้าจัดไปสามกระถางเนี่ยโปรส่งฟรีเลยค่ะ
ใช่
นี่
ดีมาก
อ่ามาดูกัน
อันนี้สีเบญจรงค์ค่ะ
อ่า สีเบญจรงค์นะคะ เดี๋ยวกัดสีเพิ่มกว่านี้ได้อีกค่ะ
อันนี้
อันนี้มันแผงไหม
อันนี้เป็นช่วงแบบ
มันไม่ได้แผงนะ แต่เป็นช่วงที่แดดมันอบ
แดด ใช
มันแดดแร่งด้วยแล้วก็อบด้วยค่ะท่านผู้ชมสีมันอาจจะแบบ drop หน่อยอ่า
จริงๆจะแดงนะคะ
โอเค นะคะ นี่ค่ะพระนารายณ์ใช่ไหมคะ พระนารายณ์ก็มีเนาะ
อันไหน ค่ะ
นี่นะคะพระนารายณ์สีแดงๆใช่ไหมคะ
นี่เหรอคะ
เนี่ยค่ะใช่ไหมอันนี้หรือว่าอันนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
พระนารายณ์เนาะ
เนี่ยค่ะ
แดงๆอะค่ะใบยาว
นี่นี่
นี่ค่ะเดี๋ยวน้องบุ้งยกให้ดูนะคะ
เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะโอเคสวยงาม
สวย
จริงๆเป็นบอนที่แบบแตกพุ่มดีนะเธอ
ใบแดง ใช่ค่ะ
สวยงาม
ไม่ค่อยสูงนะ
ใช
หนู่ว่า ถ้าเป็นพวก เอ่อฮองเฮาจะสูงหน่อย
พี่เลี้ยงเนาะ พี่เออพี่เลี้ยงนอกตู้เขาจะแบบแผ่ๆออกด้านข้างแต่ว่าถ้าเป็นของเขาจะอลังการหน่อย
ใช่ค่ะ
ก้านจะยาวกว่าอืม
แล้วก็จะเป็นอันนี้
อันนี้คืออะไรเอ่ย
กำแพงเงินค่ะ
กำแพงเงินนะคะ
เนี่ยค่ะ
สวยๆเลยค่ะดูค่ะ
มีสอง มีเขียวกับ
อ๋อมีหน้าเขียวกับหน้าชมพูนะคะกำแพงเงินนะคะ
ชมพู บางคนน่ะชอบ
เขียวหน้าชมพู
ชอบตัวแผง
อ๋อค่ะ
เอาไปลุ้นลุ้นหน้ามันเวลามันแก่น่ะ
อือฮะ
มันจะแตกต่างนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้สาวาลินค่ะ
อันนี้คือ สาวาลินก็มีอ่ะดูนะคะสวยสวยนะหวานใช่น่ารักน่ารักกระถางนี้ใช่ดวงอัมพรไหมข้างในอ่ะใช่ไหม
น่ารัก ใช่ค่ะ
ดวงอัมพรก็มีนะจ๊ะนี่ค่ะเดี๋ยวซูมกล้องไปให้เลยเนี่ยดวงอัมพรมีค่ะ
<chuckles>
โอเคอันนี้เอ่อรัตนสิน
ค่ะ
รัตนสินก็มีนะคะอันนี้ล่ะ
เป็นลูกไม้
อันนี้ลูกไม้นะคะนี่
อันนี้เก้าทับ
นี่เก้าทับนะคะ
ตัวหลุดด่าง
โอเคค่ะเก้าทับหลุดด่าง
อันนี้เรนูนคร
หลุดใช่ไหมด่างน้อยล่ะ
นิด
ด่างดูเด้
ด่างอยู่เด้
ด่างอยู่เด้
ทำยากเรนูอ่ะ
หรอ
ค่ะ หนูผ่าได้ด่างสวยๆต้นสองต้นเอง
อืม
นอกนั้นจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
<laughs> นั่นแหละค่ะถ้าอันไหนที่มันราคายังตึงๆอยู่ก็แปลว่าไม้ทำยากอ่ะเออ
<chuckles> หายากอยู่เด้
นะ
อ่ะ อันนี้
ไหนเอ่ยอันนี้คือ
อันนี้คือมหาเศรษฐี
พญา อะไรมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีนะจ๊ะนี่จ้า
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
มีน้อยหน่อยนะคะ
เออ
ปนปนมา อันนี้พร่าง
เออ อ่าพร่างพร่างยังยังยังมี
ค่ะ
ยังมีหลงอยู่
นี่ขายขายดีนะ
หรอ
เนี่ย
มันเป็นบอนเก่าบอนโบราณอ่ะเนาะมันไม่ได้ว่ามี
ใช่ เนี่ยมันถึงถึงมันไม่ด่างมันก็
กันบ่อยๆวิมีแต่กอแล้วด้วยอ่ะเธอมันมีแต่กอแล้ว
มันสวยนะ เนี่ยค่ะ
เอาคุ้มนะนี่ขนาดนี้
<laughs> กระถางนี้คุ้ม
คุ้มนะนี่ เออ
เอาจริงๆนะเป็นบอนที่แตกกอง่ายนะพี่
คุ้มคุ้ม รอ
หนูก็ขี้เกียจผ่าหนูก็มาดึงหน่อไปขยายไปเรื่อยๆอะเนาะ
<laughs> เออ
ก็แตกเพิ่มอยู่ดีแหละ
เออ
ใช่
หมดยังหมดชื่อยัง
อันนี้เป็นสีพนมรุ้ง
ไหนดูสีพนมรุ้งนะคะนี่ค่ะ
เขียวแต่สวยนะ
อ่า
เวลาแตกลายนะคะ
มันจะแบบเป็น
ลายผ้าไหม
เออลายผ้าไหม
อืม
สีพนมรุ้งนะคะ
ค่ะ หมดแล้ว
เยอะแยะ อันนี้อะไรอ่ะ ชมพูใช่
อ่า
อะไรเอ่ย
ศิลาเพชร
มีชื่อบอก ศิลาเพชร
จ้ะ
อู้
แดงแดง
อ่า สวยนะจ้า นี่จ้า ศิลาเพชรจ้า
มีกี่ถัง มีถังเดียวไหม
มีถังเดียวด้วยนะ <laughs> มีถังเดียวด้วย
<laughs> ก็
สวยๆแต่มีถังเดียวด้วย
ใช่
อ่า ประมาณนี้ คู่นี้
ค่ะ วันนี้พามาดูเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ เป็นบอนที่
อ่ะ มีความชมพูมาก
ใช่แล้วก็
เวลากัดสีอ่ะสวยจริงๆนะคะ
สวย
นี่นะคะ มีหลายกระถางมากๆเลย จะอยู่ในไซส์กระถางหกไหมคะ
หกนิ้วค่ะ
หกนะ หกนิ้วนะคะ นี่นะคะ เป็นเศรษฐีสุพรรณ ลักษณะเศรษฐีสุพรรณน้องบุ้งทำให้ เอ่อ ดูให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะคะ ว่ามันเป็นฟอร์มแบบไหน compact ไหม
จะเป็นฟอร์ม
ลักษณะพวก เนี่ยยังไง
พุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ฟอร์มพุ่มนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มใบ
ใบใหญ่
ใบจะป้อมๆ ใบใหญ่กัดสีชมพู
ค่ะ
นี่นะคะประมาณนี้เลย
นี่นะคะ
ตัวนี้เศรษฐีสุพรรณจัดรายการกันที่เท่าไหร่ดีคะวันนี้
อ่า หนูเคยทำคลิปไปแล้ว ตัวนั้นในคลิปหนูจะเป็นต้นละสองร้อยส่งฟรีนะคะ
ค่ะ อืม ตัวนี้นะคะ
แต่ คลิปนี้นะคะ จะให้
ราคา เอฟ ซีป้อมชวนปลูกให้เท่าไหร่ดีคะ
ร้อยแปดสิบ
โอ้โห ร้อยแปดสิบ ส่งฟรีด้วยปะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเยี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะ เศรษฐีสุพรรณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ
ก็ ค่ะ เป็นไซส์ ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ
ไซส์แม่พันธุ์แล้วด้วยนะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ ดูกันค่ะ
เนี่ย
แบบนี้เลยนะคะ ใคร ใครโทรมาก่อนก็จะเลือกให้ ให้ก่อน
ค่ะ
นะ
จะเลือกสวยๆให้เลย
<laughs> โอเค นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณเนี่ย เวลา เวลา เอ่อ เลี้ยงเนี่ยต้องแสงเข้มไหม
ถ้าแสงเข้มดีอะค่ะ
เนาะเขาจะได้กัด
จะกัดสีชมพูดี
ใช่ของพี่แบบเห็นใช่ไหมที่ถ่ายอ่ะโอ้เลยแบบชมพูมาก
ใช่
ชมพูหวานมากนะคะ
ใช่
นี่นะคะ นี่สวยๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะสำหรับสวนน้องบุ้งนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้ว เอ่อ เขาใส่กระถางใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าท่านผู้ชมซื้อไปอย่างเงี้ยเราเอาไปเปลี่ยนไซส์กระถางอย่างเงี้ยสักแบบแปดนิ้ว
ได้ค่ะ กระถางแปด
เนี่ยเปลี่ยนแปดนิ้วได้เลยเนาะกระถางแปดได้เลยนะคะเขาก็จะได้มีอาหารกินเยอะๆเนาะ
สวย ใช่
ก็จะได้ออกฟอร์มออกพุ่มดีๆ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงนอกตู้ได้ไหมคะเศรษฐีสุพรรณ
เลี้ยงได้ค่ะ
เลี้ยงได้ใช่ไหม
กัดสีดีเลย
ถ้าเลี้ยงนอกตู้เนาะ
ใช่
กัดดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเลี้ยงนอกตู้ก็จะใบไม่เยอะ
อ๋อ นะ แต่ว่า
แต่สีนี่ดีแน่นอน
อ่าสีดีแน่นะคะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงในตู้หน่อยก็จะใบดกหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าลักษณะแบบนี้มันก็จะเริ่มกัดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใบล่างๆเนี่ยก็จะเขียวๆก่อนเนาะ
ค่ะ
เป็นบอนใบยาวหรือใบไทยเอ่ย ใบยาวเนาะ
ตัวนี้จะเป็นทรง
ยาวไหม ทรงใบยาวไหม
ใบยาว
อ่า คือเอาง่ายๆ ถ้าใครอ่ะสายหวานนะ เศรษฐีสุพรรณต้องมีใน ใน ใน ในสต็อก
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่ก็เยอะ <laughs> พี่มีเยอะมากเศรษฐีสุพรรณ
<chuckles> มันเป็นบอนที่บางคนมีแล้วไม่พอต้องมีอีก
ใช่ มัน มันสวยนะ เวลาที่มันชมพูจัดๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มันสวยมากนะคะ เป็นตัวช้อยเลือกอีกอันนึงนะคะ สำหรับสายหวานละกัน อ่ะ ใครชอบสายหวานนะคะ เอฟ บอนสีสุพรรณกับน้องบุ้งได้เลย
ค่ะ